อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของรถเข้าประมูลกัน
เป็น Honda Civic Dimension นะครับแล้วก็ Accord รุ่นงูเห่า
อ่า มีอีกสองคันนะลูกค้านะ
นั่นแหละสองคัน คันนี้เป็น Accord นะครับเป็น Accord สองจุดสาม เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ ไอ นะครับไม่ใช่ วี เทค นะครับแต่รถถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมบอกก่อนว่าคันนี้หน้าหลังเดิมไม่มีชนนะฮะเปิด สองหมื่น
เปิด สองหมื่น บาทนะครับคันนี้ลูกค้าใส่ราคาเริ่มใส่ราคาได้เลยนะครับ
ติดแก๊สแล้วถอดออกนะครับน้ำมัน power มันจะรั่วนะครับตรงกระปุกเนี่ยครับรั่วตรงกระปุกเนี่ยนะฮะรั่วนะครับห้องเครื่องเดิมคานหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับกันร้อนยังอยู่กันชนหน้าต้องเก็บนะครับ ฝาหน้าไม่มีรอยนะฮะ
คันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามีเก็บสีเก็บงานเกือบเกือบรอบคันนะ
เก็บสีแล้วก็ยางสีเส้นต้องเปลี่ยนนะครับตรงขอบตรงนี้ครับไปทำสีนะครับให้ช่างเขาพ่นได้นะครับตัวนี้ประตูข้างนะครับเป็นรอยนะครับสีแตกเป็นรอยขนแมวนะครับสีแตก นี่ฮะนี่ฮะขอบประตูเป็นอย่างนี้นะครับ คือรอยรอบคันตรงคานข้างบนตรงนี้สีมันจะซีดๆหน่อยนะครับหลังคาไม่มีผุไม่มีปูดนะครับมือจับตรงนี้เหมือนเอาสีมาแต้ม <laughs> เอาสีมาทาไว้เลยฮะนี่ฮะแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับแต่ยางก็สภาพก็จะไม่ไหวแล้วนะครับจริงๆก็ต้องเปลี่ยนละเมื่อกี้ผมดูท้ายแล้วไม่มีชน คันนี้ผมบอกตรงเลยหน้าหลังเนี่ยเดิมเลยไม่มียางอะไรนะครับโฟมด้านท้ายยังอยู่ไม้กระดานแต่ว่าต้องตัดใหม่ละนี่ฮะรอยแก๊สน่าจะเป็นแก๊สโดนัทนะครับติดมาเนี่ยรอยแล้วก็ไอ้ตรงนี้แตกตรงนี้ซื้อซื้อเปลี่ยนได้ฮะตัวนี้ไม่กี่ร้อยแม็กอยู่ครบนะครับเป็นดิสสี่ล้อนะครับภายในเป็นเบาะกำมะหยี่อ่ะดูแผงประตูฝั่งนี้ฝั่งซ้ายแตกนะครับ ต้องไปหุ้มใหม่ไปร้านเบาะก็ได้ครับตัวนี้พวงมาลัยหนักนะครับเหมือนเข้าใจว่าน้ำมัน power มันน่าจะรั่วออกหมดนะครับเลขไมล์สอง สองแสนเก้าหมื่นโลนะครับไฟเครื่อง เอ บี เอส แล้วก็ถุงลมมันโชว์ขึ้นมานะครับผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเครื่องสตาร์ทอยู่นะไม่มีวูบไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะครับ
คุณเอกราชนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาทนับสอง
นับสองครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาทยินดีกับคุณเอกราชด้วยนะครับขอบคุณมากครับเป็นไงพี่คันนี้ Honda
นับสามนะครับ เป็น Dimension
Civic
ใช่ปี
ตัวเก่าแล้วลูกค้า
ปี สองพันสาม อันนี้ผมดูดูคร่าวๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยหน้าเดิมนะครับไม่ชนแต่ว่าตะเข็บท้ายด้านล่างตรงแผงท้ายนะครับมีรอยชนมาคันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะครับอันนี้เคยติดแก๊สมาด้วยแล้วถอดแก๊สออกเปิด
ครับพี่
สองหมื่น เหมือนกันเลย
เปิด สองหมื่น บาทนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทลูกค้า
เปลี่ยนเครื่องลงเล่มแล้ว ให้ดูนี่นะครับ ลงแล้วนะครับเป็น ดี หนึ่ง เจ็ด เอ นะฮะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับเป็น
อ๋อสำเนาแจ้งชัดเจนนะพี่นะ
แจ้งแล้วเปลี่ยนลงเล่มแล้วนะครับ
โอเค
เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะอันนี้เราไม่รับประกันเลขไมล์นะครับไฟหน้าก็จะเหลืองๆหน่อยขัดได้นะครับตัวนี้กันชนหน้าเนี่ยเป็นรอยแตกสีแตกอย่างนี้นะฮะแม็กอยู่ครบนะครับสี่วงกันชนท้ายสีแตกตรงนี้ต้องเก็บนะครับ
อ่านไม่ค่อยออก
กันชนท้ายนี่ฮะสีแตกตรงนี้ด้วยถอดแก๊สนะครับรอยถอดแก๊สนะครับเห็นอยู่นะครับคือมันโดนอัดท้ายมาแต่ว่าตรงนี้ตะเข็บมันยังพอเห็นอยู่นะครับสีก็ไม่มีอะไรนะนอกจากฝาท้ายนะครับ
หน้าร้านทั่วไปนี่วางกันเท่าไหร่พี่คันนี้สภาพนี้วางเครื่องใหม่อย่างนี้
ศูนย์สามพี่ว่ามีแสนไป
มีหลักแสนนะแต่แสนเท่าไหร่ว่ากัน
แสนนะ แสนฮะคือรถเปลี่ยนเครื่องมาแล้วรถเก่าๆถ้าเปลี่ยนเครื่องมาแล้วอย่าไปกลัวฮะมันดีกว่ารถที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับคือรถคันนี้เครื่องก่อนอันนี้มันเคยติดแก๊สมาเพราะว่ามันรถมันเคยถอดแก๊สออกอาจจะเครื่องพังพอเครื่องพังปุ๊บถอดทิ้งเลยเอาเครื่องของมันเนี่ยที่เป็นรุ่น
อืม
อี เอ็กซ์ ไอ เนี่ยมาลงใหม่ก็คือเหมือนได้เครื่องใหม่แต่เป็นมือสอง
อ่าครับ
สภาพก็มันก็ต้องดีกว่าเครื่องเก่าอยู่แล้ว
ครับ
พวกวาล์วพวกอะไรมันก็เกิดการสึกหรอน้อยมากนะครับ
อ่าครับวางให้ใหม่แล้ว
ผมบอกเลยว่าสภาพใช้ได้เลยคู่มือ book service ยังอยู่นะครับเนี่ย
หกหมื่นแปดพันบาทนะครับยินดีด้วยนะครับหกหมื่นแปดพันบาทนับหนึ่ง
ครับ นับหนึ่งครับ
หกหมื่นแปดพันบาทนับสอง
นับสองครับ
หกหมื่นแปดพันบาทยินดีด้วยนะคร
นับัสามนะครับขอบคุณครับ
บ ขอบพระคุณมากๆครับ